Talk to Travel นะครับ รายการที่เราจะมาแชร์ความรู้ก่อนเดินทาง แล้วก็มาเล่าเรื่องประสบการณ์ท่องเที่ยวกันนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเปิดฟังเพลินๆระหว่างทำกิจกรรมได้นะครับ ก็พูดมาตั้งนานฮะพูดมาตั้งแต่ต้นจนจบ คือสาระได้อยู่แค่นี้แหละ วันนี้เรื่องที่ผมอยากจะมาคุยให้ทุกคนฟังนะครับ ต้องเท้าความก่อนว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเนาะเมื่อมีนาที่ผ่านมาครับ ปลายมีนาที่ผ่านมาเนี่ย ผมได้มีโอกาสไปเที่ยวประเทศประเทศหนึ่งนะครับ ก็คือประเทศเนปาลนะแล้วก็ไปเดิน trekking มานะครับ ชื่อว่า Mardi Himal Trekking Mardi Himal Trekking เนี่ยเป็นเส้นทาง trekking ที่เป็นเส้นทางมือใหม่มากๆสำหรับคนเนปาลเนาะเรียกว่าเป็นเส้นทางที่ง่ายสุดแหละในเส้นทาง trekking ทั้งหมดของประเทศเนปาลใช่ปะแต่ความเป็นจริงแล้วคือมันง่ายสำหรับคนเนปาลไงทุกคน มันง่ายที่สุด แต่มันอยู่ในประเทศเนปาลไง คือประเทศไทยของเราอ่ะมันไม่ได้มีเส้นทาง trekking ที่แบบแบบเอเวอเรสต์อะไรเงี้ยแล้วก็มาเทียบเป็นเส้นทางที่ง่ายๆอ่ะก็เลยทำให้แบบผมเกือบจะไปไม่ถึง base camp เนาะถ้าใครอยากดูเรื่องราว trekking ที่เนปาลนะครับ ก็ไปดูตามช่องทางต่างๆของ INTEND TO TRAVEL ได้นะครับ แต่ว่าเรื่องที่เรามาคุยในวันนี้เนี่ยก็คือพอลงคลิปลงไปในช่องทางต่างๆนะครับ ก็มีคนมาเม้นต์นะครับว่าใช้อุปกรณ์อะไรในการถ่ายทำไม่ว่าจะเป็นกล้องอะไรบ้าง โดรนอะไรบ้าง ไมค์อะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็มาคุยเรื่องนี้แหละ เรื่องอุปกรณ์ที่ผมใช้ แต่ว่าผมไปเจอมาคอมเมนต์หนึ่งนะฮะเขาถามว่าถ้าผมซื้อโดรนผมสามารถนำไปบินเลยได้ไหม ก็เลยรู้สึกว่าคอมเมนต์เนี้ยอยากเอามาขยายความให้ทุกคนรู้นิดหนึ่งนะครับว่าเราสามารถทำได้ไหม แล้วก็มีข้อควรอะไรแนะนำกันนะครับ พูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยสมัยนี้มีทั้ง content creator เนาะเกิดขึ้นมากมายเต็มไปหมดเลย แล้วก็รวมไปถึงนักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับที่ผมว่าเทรนด์การท่องเที่ยวมันมันมันกำลังมานะฮะทุกคนชอบที่ทำงานเหนื่อยๆแล้วก็อยากไปพักผ่อนโดยการออกไปข้างนอกออกไปเที่ยวนะครับแล้วก็รวมไปถึง content creator ที่เกิดขึ้นมากมายตามแพลตฟอร์มที่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมรู้สึกว่าโลกมันปรับตัวไปเรื่อยๆ โลกมันปรับตัวไปค่อนข้างที่จะเร็วมากนะครับจากก่อนหน้านี้เนี่ยปกติเวลาเราถ่ายวิดีโอกันใช่ไหมเวลาไปเที่ยวอะเราจะใช้กล้องฟิล์ม เราจะใช้มือถือ เราใช้กล้อง mirrorless หรือกล้อง full frame เดินถ่ายกันแบบปกติเลย อาจจะยืนถ่ายกันนิ่งๆ ใช่ไหมครับ แต่สมัยนี้มันมีอุปกรณ์เกิดขึ้นเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นตัวไม้กันสั่นที่ใช้กับกล้องตัวใหญ่นะครับ หรือจะเป็น ดี เจ ไอ Osmo โอ เอ็ม เนาะที่สามารถเอามาใช้กับมือถือทำให้มันถ่าย smooth มากยิ่งขึ้นนะครับทำให้คลิปเราเนี่ยมันดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะครับ จนมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นยุคของอุปกรณ์ที่ชื่อว่าโดรนครับทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็นยุคของโดรน คืออยากให้เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่า ส่วนใหญ่อะ content creator หรือยูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ยสมัยเนี้ยเวลาไปเที่ยวอะผมว่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่พกโดรนไปด้วยนะฮะ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน แล้วก็มีเพื่อนๆผมหลายคนที่ไม่ใช่สาย content creator เนาะแม้กระทั่งเพื่อนผมที่เปิดบริษัทเกี่ยวกับสร้างบ้านน็อกดาวน์นะครับหรือทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็มีทักกันมาว่า เฮ้ยเพื่อนอยากได้โดรนลำหนึ่งไปใช้ในงานอะไปบินตรวจไซต์งานไปบินแบบดูที่ดินทำ present ให้กับลูกค้าอย่างเงี้ย มันควรใช้ตัวไหนดี แล้วก็มันมีขั้นตอนการทำขั้นตอนการซื้อขั้นตอนการขออนุญาตยังไงบ้างนะครับ ในทางกลับกันครับ ก็จะมีเพื่อนผมอีกกลุ่มหนึ่งที่ชอบเที่ยวนี่แหละ แล้วก็เคยปรึกษากันเรื่องโดรนเรื่องอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็จะเพื่อนก็จะบอกว่า เฮ้ย อย่าไปใช้เลยมันวุ่นวายมากโดรนแล้วก็ราคามันแพง มันไม่คุ้มที่จะลงทุนหรอก เช่นสมมติว่าเราซื้อโดรนตัว สาม สี่ ห้าหมื่นไปบิน แล้วมันเกิดตกขึ้นมา มันก็เสียหายเลยนึกออกไหมครับ มันก็พังเลย มันมันพังง่าย มันตกง่าย แล้วก็ใครมีโดรนไว้ครอบครองเนี่ยคือมันยุ่งยาก มันผิดกฎหมาย ก็จะมีทั้งสองฝ่ายที่ที่อยู่ใกล้ๆตัวผมเนาะ ซึ่งผมเนี่ยเป็นหนึ่งในคนกลางแล้วกันที่เป็น user ประเภทที่ไม่เคยใช้โดรนมาก่อน แล้วก็พอช่วงหลังเนี่ยก็กลับมาเป็นคนที่ต้องใช้โดรนในการทำคลิปวิดีโอต่างๆให้กับทุกคนดูเนาะ ก็เลยจะมาบอกว่าจริงๆโดรนสมัยนี้ครับ มันไม่ได้ยากแล้ว มันไม่ได้ยากมากๆ มันมีโดรนที่ดีมีคุณภาพนะครับ เยอะแยะมากมาย ราคาถูกๆ ราคาดีๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ โดรนที่ดีสำหรับผมคืออะไร คือโดรนที่เราสามารถบินได้แบบง่ายๆนะครับ มีระบบที่สามารถให้โดรนกลับมาจุดเริ่มต้นได้ เวลาที่สัญญาณหลุดหรือไปไกลๆนะครับ หรือมีระบบที่อ่าเหมือนคล้ายๆ Autopilot บินให้เราเองนะหรือมีความเสถียร มีลูกเล่นมากมายให้เราได้ถ่ายนะครับ ถ้าให้แนะนำนะ ในปัจจุบันนะก็คือเจ้าของ ดี เจ ไอ แหละนะฮะที่ที่ผมว่าถ้าคนนึกถึงโดรนก็จะนึกถึง ดี เจ ไอ นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากมีโดรนสักตัวหนึ่งใช่ไหมมันต้องทำยังไงใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าสมมุติเพื่อนๆไปซื้อโดรนนะเหมือนผมเนี่ยไปซื้อโดรนที่อ่า ดี เจ ไอ สิบสาม Store เนาะพอเราซื้อเสร็จเนี่ยครับสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำนะครับก็คือทำการขอใบอนุญาตนะครับก็คือเป็นการขออนุญาตสองที่นะครับคือที่การบินพลเรือนแล้วก็ที่กสทชนะเอกสารที่ใช้ครับก็จะมีอ่ะสมมติว่าเราไปขอที่กสทชใช่ไหมเอกสารที่ใช้ครับก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทางเนาะแล้วก็จะมีรูปโดรนเห็น serial number ชัดเจนนะครับรูปถ่ายรีโมทใบเสร็จการแสดงการซื้อแบบฟอร์มการขอครอบครองนะครับเราก็ไปโหลดในเว็บเนาะแล้วก็ใช้เวลาการยื่นเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับ ส่วนการยื่นกับการบินพลเรือนหรือ ซี เอ เอ ที เนี่ยใช้สำเนาบัตรประชาชนเหมือนกันครับ ใช้ภาพถ่ายเหมือนกันที่เห็น serial number รูปถ่ายเจ้าของโดรนครับ ในบางกรณีที่ต้องใช้เนาะ แล้วก็ประกันภัยบุคคลที่สาม อันนี้บังคับทำนะครับ เผื่อกรณีที่เราไปบินตกใส่ใครนะครับ ชนใครเนี่ย ควรจะมีประกันตรงนี้เอาไว้ อันนี้บังคับทำนะครับ แล้วผมว่ามันก็ควรจะมีแหละเนาะ มันเป็นแบบเหมือนเราขับรถอะ ขับรถยนต์อะ มันก็ควรจะมีประกันที่ควบคุมทั้งเราแล้วก็บุคคลที่สามเนาะ แล้วก็ใช้เวลาในการยื่นประมาณสัก สิบห้าถึงสามสิบ วันครับ แล้วแต่ แล้วแต่ระยะเวลาเนาะ มันไม่ ไม่ได้ตายตัวนะครับ ซึ่งสมัยนี้มันง่ายมาก โดยการที่เพื่อนๆสามารถซื้อโดรนและให้ตัวแทนจำหน่ายเนี่ย เขาทำการยื่นขอใบอนุญาตให้เราได้เลยนะ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เราต้องมาแบบถ่ายเองไปปริ้นเอกสารจากระบบมาเองอะไรเองเนี่ย เดี๋ยวนี้คือเราเตรียมเอกสารส่งให้ทางตัวแทนจำหน่าย หรือเป็นผมเนี่ยผมก็ส่งให้ทาง ดี เจ ไอ สิบสาม Store เนาะ เขาก็ทำการยื่นขออนุญาตให้เราเลยนะครับ ทำการขออนุญาตเสร็จแล้วเราจะได้เอกสารมาสองใบนะครับ จากการบินพลเรือนแล้วก็กสทช.เนาะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถไปบินได้นะครับ แต่ว่าขั้นตอนการบินเนี่ยมันก็จะมีวิธีการขออีกชั้นหนึ่งนะครับ เช่น เพื่อนๆเนี่ยเอาเอกสารเนี่ยเก็บติดตัวไว้ตลอดเวลาเนาะ แล้วก็เวลาสมมติว่าจะไปเที่ยวที่ไหน เราก็ทำการขออนุญาตบินผ่านแอป เดี๋ยวผมจะลงแอปไว้ให้ที่คอมเมนต์นะครับ คือเพื่อนๆก็แค่เข้าไปแนบเอกสารที่เราได้มานั่นแหละ สองฉบับนี่แหละแนบเข้าไป แล้วก็เราปักหมุดว่าเราจะบินตรงไหนนะครับ ปักเขตปักพิกัดว่าเราจะบินตรงไหน แล้วก็ให้เหตุผลเข้าไปว่าเราจะบินเพื่ออะไรนะครับ บินเพื่อสำรวจที่ดิน บินเพื่ออ่าถ่ายวิดีโอกิจการของเรานะครับ บินดูสวนทุเรียน หรือจะบินอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือถ้าสมมุติว่าใครชอบเที่ยวอุทยานเหมือนปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมไปเที่ยวภูกระดึงใช่ปะ ผมก็เอาเอกสารเนี่ยติดตัวไป แล้วก็ไปขออนุญาตที่หน้าภูกระดึงได้เลยนะครับ คือเจ้าหน้าที่เนี่ยก็สามารถที่จะอนุญาตให้เราบินได้เลยนะครับ แต่ก็ต้องมีการเสียค่าดำเนินการตามสถานที่เนาะ มันก็เป็นเรื่องของกฎแต่ละสถานที่แหละว่า ถ้าคุณจะมาทำเชิงพาณิชย์ในอุทยานเนี่ย คุณก็จะต้องมีการจ่ายค่าดำเนินการค่าธรรมเนียมแล้วกันเนาะ เป็นเรื่องปกตินะครับ อันนี้ก็ก็ทำให้ถูกต้องนะครับ ซึ่งพอจ่ายเสร็จเรียบร้อย เขาก็อนุมัติให้เราบินได้เลยนะครับ ในตรงนั้นเลยนะครับ ซึ่งมันง่ายมากๆนะสำหรับผมนะครับ เนี่ยก็เลยมาตอบคำถามว่าถ้าเกิดว่าใครมีโดรนเนี่ย สามารถซื้อโดรนแล้วไปบินได้เลยไหม มัน มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ มันก็แค่ทำเรื่องให้มันถูกต้องนะครับ แล้วก็มีคนทำให้เรา มีร้านทำให้เรานะครับ หรือใครจะทำเองก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อมาแล้วไม่ทำ ไม่ทำเรื่องให้ถูกต้อง ไม่ขออนุญาตนะ สมมุติเราไปบินโดรนเนี่ย มันมีโอกาสที่เราจะโดนตรวจสอบย้อนหลัง แล้วก็เป็นเรื่องของกฎหมายได้เลยนะครับ อันนี้อยากให้ทุกคนระวังนิดหนึ่งนะครับ กับอีกคำถามหนึ่งที่คุยกันตอนต้นคลิปนะว่า เฮ้ย ผมใช้อุปกรณ์อะไร ใช้โดรนอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นพวก กล้องพวกขาตั้งพวกไมค์อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมมาลง detail ให้อีกทีหนึ่งแต่วันเนี้ย เดี๋ยวผมมาบอกว่าผมใช้โดรนตัวไหนแล้วกันเนาะผมใช้โดรนอยู่สองตัวครับตัวแรกก็จะเป็น Mavic Air ทู นะที่ใช้ตัวที่สองก็จะเป็น ดี เจ ไอ Mini โฟร์ เค Mavic Air ทู เนี่ยผมใช้ ในการแบบ ทำงานที่มัน Official มากขึ้นนะครับงานที่มันต้องการความ ความ Professional มากขึ้นนะเพราะว่าตัวมันใหญ่กว่านะเหมือนผมเนี่ยทำใน part หนึ่งของผมเนี่ยผมทำรับทำ production ด้วยใช่ปะก็คือ ถ่ายอีเวนต์ถ่ายโฆษณานะฮะทำงานที่มันมันมัน on ที วี อะไรอย่างเงี้ยก็เราใช้ตัวที่มันเป็นไซส์ที่ใหญ่มีเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นถ่ายแสงน้อยถ่ายกลางคืนได้ชัดขึ้นอันนี้มันก็เลยมัน มันจะทำให้เราดูมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นในสายงานนั้นๆนะครับและมันมีความจำเป็นมากที่มันต้องใช้ฟังก์ชันต่างๆแล้วถ้าเกิดเป็นนักท่องเที่ยวแบบเรานักท่องเที่ยวที่เป็น content creator แบบเราหรือ ที่แบบอยากเอาไปทำคอนเทนต์ บินเล่นๆตามสวนเอาไว้ให้ลูกดูหรือไปบินกิจการ แบบสำรวจที่ดินหรือทำอสังหาทำอะไรที่มันต้องใช้โดรนจริงๆอ่ะผมว่าตัว Mini โฟร์ เค ที่ผมใช้อยู่อันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับเพราะว่าตัวนี้ผมก็ใช้อยู่ตลอดเวลาออกไปเที่ยวก็คือตัวนี้ ผมให้ทุกคนดู เนี่ย โฟกัสปะ โอเคไม่โฟกัส ก็นี่แหละครับเป็นตัว ดี เจ ไอ Mini โฟร์ เค ที่ผมใช้ก็คือถามว่าทำไมใช้ตัวนี้ครับตัวนี้เนี่ยให้ความสะดวกนะครับเพราะว่าหนักแค่สองร้อยสี่สิบเก้ากรัมสองร้อยสี่สิบเก้ากรัมเนี่ยเทียบกับ iPhone สิบหก Pro Max หนึ่งเครื่อง iPhone สิบหก Pro Max เนี่ยสักประมาณ สองร้อยยี่สิบ กว่ามั้งแล้วก็ใส่เคสก็ประมาณนี้แหละสองร้อยสี่สิบเก้ากรัมใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็นอกจากสะดวกนอกจากเบาแล้วเนี่ย มันก็จะมีอ่าฟังก์ชันอื่นๆให้เราได้แบบตอบโจทย์อะถือว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับมือใหม่หรือสำหรับใครที่อยากมีโดรนลำแรกๆเนาะเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูผมซื้อมาจากที่นี่ครับ ดี เจ ไอ สิบสาม Store นี่ ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้ที่ เว็บ ดี เจ ไอ สิบสาม store ดอท คอม นะครับเข้ามาแล้วก็จะมี Camera Drone เนาะอยู่มุมซ้ายนี่ครับทุกคนที่ผมบอกหลายรุ่นมากเลยโดรนตอนนี้แบบแข่งกันออกแบบ ทุกปีอะออกมาปีละรุ่นสองรุ่นคือ เยอะมากให้ทุกคนได้เลือกใช้นะครับไม่ว่าจะเป็น Air Series Avata Series ดี เจ ไอ Flip Mavic นะครับ Mavic Air หรือ Air Series นั่นแหละแล้วก็ เอฟ พี วี นะครับ ดี เจ ไอ Neo อย่างเงี้ยที่เพิ่งออกเนาะแล้วก็ ตัวที่ผมใช้จะเป็นตัวนี้ Mini Series เดี๋ยวผมเข้าให้ดู Mini Series เนี่ยก็จะแบ่งแยกไปอีกจะมี สอง เอส อี สาม สี่ Pro สี่ เค อะไรเงี้ยเนาะก็ ตัวที่ผมใช้จะเป็นตัวนี้เลยเราคุยตัวที่เราใช้กันดีกว่าเพราะว่าจะได้แชร์จากประสบการณ์ตรง ตัว Mini โฟร์ เค ครับ Mini โฟร์ เค เนี่ยจะมี สอง option ให้เราเลือกก็จะเป็น Mini โฟร์ เค แบบธรรมดานะครับ อันนี้จะมีแบตก้อนเดียว แล้วก็ Mini โฟร์ เค แบบ Fly More Combo นะครับ อันนี้จะมีแบตสามก้อนนะ อันนี้คือตอนที่ผมซื้อมาเนี่ย ผมซื้อตัว Fly More Combo เพราะว่าเราใช้เยอะนะ เพราะว่าเราบินเยอะ เราแบบเราออกทริปเที่ยวเนี่ย มัน มันไม่ใช่ สอง วัน หนึ่ง คืนอะ มันเป็น สาม วัน สี่ วัน หรือบางทีเป็นอาทิตย์ เป็นอย่างเนปาลล่าสุดก็ไปเกือบ สอง สัปดาห์ครับ ก็เลยซื้อเป็นตัว combo ดีกว่า เพราะว่าตัว combo เนี่ยเขาจะให้แบตเตอรี่มา สาม ก้อนครับ แล้วก็มีตัวกระเป๋านะ แล้วก็มีตัว two way charging hub นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมๆเพิ่มมาให้นะครับ พอมันมี สาม ก้อนเนี่ย ก้อนหนึ่งของ DJI Mini โฟร์ เค เนี่ย ตัวเนี้ยมันบินได้ก้อนละประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ สามสิบเอ็ด นาทีนะ ถ้าตามสเปคที่เขียนนะ แต่ว่านั่นแหละบินประมาณ สามสิบ นาที คิดง่ายๆ สาม ก้อนก็คือ เก้าสิบ นาทีใช่ปะ มันชั่วโมงครึ่งเลยนะ คือไม่มีใครเอาโดรนมาบินแบบที่เดียวชั่วโมงครึ่งหรอกครับ แต่ว่ามันก็จำเป็นในกรณีที่เราไปสถานที่ที่มันชาร์จไฟยาก ไปอย่างเนปาลอย่างเงี้ย บาง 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 base camp บางแคมป์เนี่ย ผมก็ชาร์จแบตไม่ได้ใช่ไหม หรือบางทีเราไปขับมอเตอร์ไซค์เที่ยว หรือเราไปเที่ยวบางสถานที่บนเกาะอะไรเงี้ย มัน มันไม่สะดวกอะ มันสามารถที่จะใช้หนึ่งก้อนหมดไปวันนี้ แล้วอีกวันหนึ่งเราก็ใช้ก้อนหนึ่ง แล้วค่อยชาร์จอีกวันหนึ่งอะไรเงี้ย มัน มันสะดวกกว่านะครับ เพราะว่าพอมันเป็นก้อนเดียวอะ ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่พอนะสำหรับผมนะ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบบินง่ายๆ บินเล่นที่บ้านชิลๆ ก็ก้อนเดียวก็โอเค เรามาดูสเปคคร่าวๆแล้วกัน ตัวที่ผมใช้ก็จะเป็นบินได้ สามสิบ นาทีเนาะ แล้วก็มีระบบการสั่น สามแกนนะครับ ทั่วไปนะครับ แล้วก็มีน้ำหนัก สองร้อยสี่สิบเก้า กรัมนะครับ ถ่ายความละเอียดแบบ โฟร์ เค ได้ โฟร์ เค คืออะไร ผมจะอธิบายให้ฟังว่าเวลาเราดูคลิปใน Facebook อะครับ มันจะมีความละเอียดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ มันก็คือค่าของความละเอียดของคลิป แต่ถ้าเกิดเราดูคลิปที่ความละเอียดมากกว่านั้นหรือ โฟร์ เค เนี่ย เวลาเราไปดูใน YouTube เนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะอัพคลิปแบบ โฟร์ เค ใช่ปะ เพราะว่า YouTube เนี่ยเขาสามารถอัพความละเอียดได้สูงสุดถึง โฟร์ เค มันจะดีกับคลิปเราเวลาที่คนเอาคลิปเราไปเปิดในทีวี หรือไปเปิดในแพลตฟอร์มในหน้าจอที่มันรองรับความละเอียดแบบ โฟร์ เค อย่างเงี้ยครับ มันจะทำให้คลิปเราดูคมชัดมากยิ่งขึ้น มี detail ของคลิปมากยิ่งขึ้น นอกจาก โฟร์ เค แล้วเนี่ยก็ยังมีตัว Quick Shot นะครับ Quick Shot เนี่ยอธิบายง่ายๆเลยคือสมมุติว่า เพื่อนๆยืนอยู่กับที่แล้วก็ปกติเนี่ยถ้าเราถ่ายเราก็ต้องถือจอยใช่ปะแล้วก็บังคับ control จอยให้แบบว่าถ่ายตัวเราหรือถ่ายสิ่งต่างๆที่เราอยากถ่ายใช่ไหม แต่ไอ้โหมด Quick Shot เนี่ยมันคือการที่ลากที่หน้าจอให้ตัวเราขึ้นสีเขียวๆเว้ย แล้วพอมันขึ้นสีเขียวๆเสร็จ พอเรากด Start ถ่าย Quick Shot เนี่ยโดรนมันก็จะหมุนรอบตัวเราให้เอง โดรนมันก็จะถ่ายตาม pattern ที่เราเซตไว้ไม่ว่าจะเป็นหมุนรอบตัว ถ่ายเป็น rocket ถ่ายเป็นมุม top ลงมาถ่ายขึ้นโดยที่เราไม่ต้อง control มันเลย โดยที่เราแบบ ยืน act ได้เลยอ่ะยืนทำเป็นพระเอก เอ็ม วี ได้เลยแบบถือโดรน แล้วก็มองซ้ายมองขวาอย่างเงี้ยได้นะครับมันก็เหมาะสำหรับ มือใหม่ที่ไม่อยาก control เองนะครับอาจจะยังไม่ smooth หรืออยากได้มุมที่มันแบบ สำเร็จรูปแบบทั่วไปที่คนใช้กันโดยที่แบบว่ายังไม่รู้ว่าบินยังไงหรือ หรือแบบกลัวองศากล้องมันไม่ได้มุมกล้องมันไม่ได้หรือมันยากอะไรเงี้ยมือใหม่ก็ได้หรือจะเป็น มือเก่าที่เคยบินมาแล้วแต่ก็ อยากแบบเหมือนที่บอกอะอยากยืนเท่ๆอะไม่ได้แบบมายืนก้มหน้าบินโดรนอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบนั่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์มองซ้ายมองขวาแล้วก็ถ่ายแบบ quick shot อันนี้มันก็ตอบโจทย์ทั้งทั้งกลุ่มลูกค้าที่เป็นมือใหม่แล้วก็มือเก่าได้หมดเลยนะครับ ก็พูดมาตั้งนานฮะพูดมาตั้งแต่ต้นจนจบคือสาระได้อยู่แค่นี้แหละมาตอบคำถามว่า มีโดรนเนี่ยแล้วเราสามารถไปบินเลยได้ไหมนะครับมันผิดกฎหมายไหมในการครอบครองโดรนนะครับแล้วก็ วิธีขออนุญาตในการบินโดรนมันมีอะไรบ้างการเตรียมตัวก่อนบินนะครับก็ จะได้รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็โดรนที่ผมใช้ใช้ตัวไหนนะครับ ก็มาตอบคำถามตรงนี้เนาะ แล้วก็จริงๆอยากบอกประมาณนี้แหละแบบเอาคร่าวๆกันก่อนแล้วกันเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เรื่องทักษะการบินใครอยากรู้ว่าถ่ายยังไงให้สวยหรือ รวมไปถึงอุปกรณ์กล้องอื่นๆที่ผมใช้ว่ามีแบบกล้องอะไรบ้างกี่ตัวใช้ไมค์รุ่นอะไรอันเนี้ยก็เดี๋ยวมาคุยกันนะฮะก็ฝากติดตามกันไว้แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาทำให้ดูนะครับ ไปวันนี้พอละ Talk to Travel สวัสดีครับ